ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคสอง คำนำสำนักพิมพ์ ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคสองเป็นภาคต่อจบบริบูรณ์ของนวนิยายชุดนี้เป็นผลงานของเยี่ยกวนแปลโดยนนพรัตน์มีความยาวทั้งสิ้นสิบสองเล่มจบในการบากบั่นสร้างตัวของหยางหลิงเขาต้องพบผ่านอุปสรรคมากมายทั้งมรสุมในและมรสุมนอกแต่ขณะเดียวกันก็สร้างตำนานรักไว้ไม่น้อยเรื่องราวสนุกสนานตื่นเต้นสมจริงดังเช่นที่ผ่านตามาแล้วในภาคหนึ่งในภาคสองนี้หยางหลิงเมื่อได้กลายเป็นคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่เป็นขุนนางคู่บัลลังก์แล้วเขาจะกระทำการลือลั่นอันใดต่อไปมีแต่ต้องติดตามอ่านจึงจะทราบขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การประจนภัยของหยางหลิง ความเดิมของย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่ง เจิ้งเส้าเผิงกลับชาติเกิดใหม่เป็นครั้งที่สิบครั้งนี้กลายเป็นบัณฑิตซิ่วไฉสมัยราชวงศ์หมิงนามหยางหลิงทั้งมีภรรยาสาวอายุสิบห้าปีนางหนึ่งเรียกว่าหานโย่เหนียง ทั้งสองเข้าเมืองมายังจุดพักม้าจีหมิงเพื่อหางานทำ มิคาด คืนวันสิ้นปีชนเผ่าตาต้าของมองโกยกกำลังมาปล้นสะดมชิงทรัพย์แต่ถูกทัพหมิงขับไล่ล่าถอย หยางหลิงขึ้นเป็นขุนนางเจ๋อเฉิงแทนคนเก่าที่เสียชีวิตเมื่อเหตุการณ์ที่จุดพักม้าจีหมิงถูกส่งถึงนครหลวงผู้บัญชาการกรมความมั่นคงแผ่นดินจางซิ่ว ก็เรียกตัวหยางหลิงเข้านครหลวงวางตัวให้มันอยู่ข้างกายไทจือจูโฮ่เจ้า ไทจือจูโฮ่เจ้ามีนิสัยรักสนุก ให้หยางหลิงนำตนเองออกนอกวังเที่ยวเตร่เป็นที่สำราญ บังเอิญพบเห็นอันธพาลคิดฉุดคล้าหญิงงามเมืองเรือนเพาะชำบุผาจูโฮ่เจ้ารักชอบหนึ่งในสามหญิงงามเมืองจึงสั่งให้หยางหลิงไถ่ตัวพวกนางทั้งสามออกมาพักที่บ้านหยางหลิง ต้าหมิงเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญหงจื้อฮ่องเต้เสด็จสวรรคตไทจือจูโฮ่เจ้าขึ้นครองราชสืบแทน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นฮ่องเต้เจ้าสำราญในประวัติศาสตร์จีน เมื่อเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงอภิเษกสมรสรับหนึ่งฮองเฮา สองพระชายา ก็ให้หยางหลิงตบแต่งอนุภรรยาสองนางได้แก่อี้ถังชุนกับเสวี่ยหลี่เหมย ยุคสมัยนั้นต้าหมิงจัดตั้งกรมความมั่นคงแผ่นดินค่ายตงฉางค่ายตะวันออก กับค่ายซีฉางค่ายตะวันตกเพื่อตรวจสอบเหล่าขุนนางเจิ้งเต๋อฮ่องเต้จึงก่อตั้งค่ายเน่ยชางค่ายภายในให้หยางหลิงเป็นผู้บัญชาการหยางหลิงก็ชักชวนอูเจียหวงฉียิ่นและคนตามีสีอุ้ยยงมาเข้าร่วมทั้งโอนกำลังพลทัพรักษาการซ้ายค่ายเสินจีมาเป็นเจ้าหน้าที่ฟานจือค่ายเน่ยชาง หยางหลิงรับราชองค์การให้มาตรวจราชการแดนเจียงหนันพบว่าขุนนางที่ควบคุมการจัดเก็บภาษีม่อชิงเหอเป็นขันทีกลับตบแต่งหญิงงามเมืองใต้เสี่ยวโหลมาเป็นภรรยาม่อชิงเหอคิดร้ายต่อหยางหลิงใต้เสี่ยวโหลคิดฆ่าม่อชิงเหอทั้งอาสาทำงานรับใช้หยางหลิงและเปลี่ยนชื่อเป็นเฉิงฉีอิ่น หยางหลิงเดินทางมายังเมืองต้าถงทางภาคเหนือในฐานะผู้แทนพระองค์ โดยเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ปลอมเป็นราชองครักษ์ร่วมทาง กลับพบพานถังอี้เซียนซึ่งสูญเสียความทรงจำ ต่อจากนั้น ต้าหมิงทำสัตยาบันกับฐานที่มั่นตัวเอียน กับชนเผ่านีเจิน กลับถูกป๋อเอียนนำทัพตาต้ามาล้อมไว้ดีที่หวังโซ่เหยินกับพวกยกกำลังมาคลายวงล้อม ทัพใหญ่ตาต้าจึงพกความล้มเหลวล่าถอยไป หยางหลิงทราบว่าการยกเลิกคำสั่งห้ามค้าขายทางทะเลจะช่วยให้ประเทศจีนก้าวตามนานาประเทศทันจึงรอจนโอกาสสุกงอมค่อยผลักดันให้เปิดค้าขายกับต่างชาติทั้งยังนำทัพลงใต้เร่งปราบปรามโจรวอโคตามชายฝั่งทะเลและกวาดล้างโจรสลัดทางทะเลใต้นำความสงบคืนสู่ท้องทะเลม่านล่าเจียที่แถบหมู่เกาะมลายูเป็นเมืองขึ้นของต้าหมิงถูกทัพเรือโปรตุเกสยึดครองไว้พระราชาม่านล่าเจียขอความช่วยเหลือจากเจิ้งเต๋อฮ่องเต้หยางหลิงจึงจัดทัพเรือวางแผนการรบกำหนดยุทธการสร้างความเสียหายแก่ทัพเรือโปรตุเกสจนยอมถอนกำลังออกจากม่านล่าเจีย ในชีวิตหยางหลิงมีสตรีผ่านเข้ามาในชีวิตมากมายนอกจากภรรยาหลวงหานโย่เหนียง อนุภรรยาอี้ถังชุนกับเสวี่ยหลี่เหมยแล้ว ยังได้เสียกับมาเหลียนเอ๋อจนมีพยานรักเป็นบุตรี ทั้งมีสัมพันธ์ลับกับนางโจรชุยอิงและเฉิงฉีอิ่น ตอนนี้ยังมั่นหมายกับสาวงามโปรตุเกสอาเตอร์นี หยางหลิงกอบด้วยสติปัญญาใช้กลยุทธ์นำการทหารคิดอ่านวางแผนเป็นมั่นเหมาะแล้วค่อยเคลื่อนไหว ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคจบนี้เขียนถึงหยางหลิงตรวจราชการแทนฟ้าสืบดูว่าสูอ๋องคิดกบฏหรือไม่ แต่ในประวัติศาสตร์ คนก่อกบฏคือหนิงอ๋อง อย่างนั้นหยางหลิงจะฝ่าวิกฤตดับกลียุคได้หรือไม่ ตอนจบของย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ยังจะสร้างความตื่นตะลึงแก่ท่าน เรื่องราวดำเนินมาถึงตอนนี้ จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาว่ากัน ต่อ <laughs>